ดีครับ ก็มาดูแบตลูกนี้กันนะครับ ลูกนี้เป็นแบตขั้วจม แอล เอ็น สอง หรือ ดิน หกสิบห้า รุ่นนี้ทำเฉพาะขั้ว L นะครับ เป็นแบตประเภท EFB นะครับ EFB เนี่ยใช้กับรถที่ใช้ระบบ Start Stop ที่มีไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ อ่ารถจะดับขณะที่เราจอดนะครับ และจะเริ่มสตาร์ทอีกครั้งเมื่อตอนที่รถเราเริ่มวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไดสตาร์ทก็จะทำงานบ่อยกว่า รถทั่วๆไปที่ไม่ใช่ระบบ Start Stop นะครับ การออกแบบแบต EFB เนี่ยก็ต้องออกแบบให้แผ่นธาตุที่หนากว่า ให้ให้มีปริมาณไฟที่มากกว่านะครับ เพื่อให้รองรับกับรถที่มีการ start stop บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เจ้าตัวนี้เนี่ยขนาดความกว้าง <coughs> ความกว้างของแบตนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซน ความยาวก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซน ความสูงเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดค่าแบตลูกนี้ดู ผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับทำการวัดค่าโวลต์ ซี ดี เอ และความต้านทานของแบตลูกนี้ดู อันนี้เราคีบขั้วบวกนะครับ แล้วก็คีบขั้วลบ อ่า ตัวนี้ก็ทำการเปิดเครื่อง แล้วก็ตั้งค่า ซี ดี เอ นะครับ รุ่นนี้โรงงานแจ้งมาค่า ซี ดี เอ อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ซี ดี เอ พอเราตั้งแล้วก็กดโอเคเพื่อทำการวัดนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นโวลต์นะครับ วัดได้ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็บรรทัดล่างเนี่ยจะเป็นค่าความต้านทานของแบตเตอรี่อยู่ที่ สามจุดแปดเก้า มิลลิโอห์ม ถือว่าความต้านทานต่ำมากๆนะครับ กดไปดูค่า ซี ดี เอ บรรทัดแรกคือค่า ซี ดี เอ ที่เราตั้งนะครับ ห้าร้อยหกสิบ อันนี้จากโรงงานแจ้งมา ค่าจริงอยู่ในบรรทัดล่างก็คือ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ซี ดี เอ นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่าที่วัดจริงเนี่ยวัดได้มากกว่าค่าที่แจ้งมามากเลยนะครับ รุ่นนี้ แอล เอ็น สอง นะครับ เป็น EFB ซึ่งค่า ซี ดี เอ เนี่ยยังสูงกว่า แอล เอ็น สาม ในแบตรุ่นปกติด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับแบตรุ่นนี้ พวกนี้เนี่ยจะใช้กับ รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ใช้กันเยอะๆเลยก็คือรุ่นใหม่ของไอ้ Honda City นะครับ จะใส่เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ในพวกรถตระกูล MG เนี่ยเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็จะใส่ แอล เอ็น สอง นะครับ รุ่นนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้สำหรับเจ้าแบตตัวนี้นะครับ วัดค่า ซี ดี เอ ได้ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะครับ ก็สวัสดีครับ